ปูปูจับเครื่องบินโดโดเดี๋ยวนี้
สุดยอดผู้ช่วยนักบิน เฮ้เฮ้ได้แล้วเที่ยวบินโดโดปูนปูน กัปตันปูปูออกมาช่วยแล้ว
กัปตันปูปูมาแล้ว
นี่คือตาข่ายป้องกันที่ฉันทำจากกับดักเมื่อพวกเธออยู่ในนั้นจะไม่โดนสีรุ้งยิง
ปูปูเที่ยวบินโดโดสูญเสียการควบคุมนายช่วยพากลับมาได้ไหม
ไม่มีปัญหาปล่อยเป็นหน้าที่ฉันเอง ท่อเจ็ตของเที่ยวบินโดโดมีเครื่องฉีดสีสีรุ้งในนั้นไหลทะลักเครื่องบินเลยสูญเสียการควบคุมไม่ดีแน่เลย ฮะเย้ โอ้โอ
ดีซี่มาทำให้เที่ยวบินโดโดเสถียรกันเถอะช่วยฉันนะ
ได้เลยแพนดี้พวกเรามาช่วยกันนะ
เที่ยวบินแพนดี้บิน บินเกือบถึงแล้ว
เที่ยวบินแพนดี้
สุดยอดผู้ช่วยนักบินปล่อยตัว
เราใกล้จะไปถึงแล้วเชียว
ช่วยเราหน่อยได้ไหม
ต้องได้แล้ว
เริ่มระบบพ่นทำความสะอาด ฮะ
โอ้โหเรามาช่วยแล้ว
ฮะ พวกนาย
ขอบใจนะทุกคนขอบใจดีซี่
ไม่มีปัญหาเพราะเราเป็นทีมเดียวกันโดโด
อ๋อฉันรู้แล้วว่าเราจะทำอะไรได้ปูปู เราใช้เครื่องบินของเราสร้างตะข่ายเคลื่อนที่ได้จากนั้นใช้มันดักเที่ยวบินโดโดเพื่อให้มันบินต่อ
ฮ่าโดโดนายฉลาดมาก ทุกคนพร้อมบินกันไหม ก่อนอื่นเลยบินนำชั้น10 เมตร ขบวนดาว5แฉกแนวตั้งเดี๋ยวนี้ เครื่องจับ AI ปล่อยตัว ทีนี้ให้ทุกคนบินให้เร็วที่สุดบินแซงเที่ยวบินโดโดและสกัดไว้ทันที
เข้าใจแล้ว
เอาล่ะเชื่อฝีมือเราได้
เที่ยวบินโดโดเรามาแล้ว
ปูปูจับเที่ยวบินโดโดเดี๋ยวนี้
สุดยอดผู้ช่วยนักบิน เฮ้เฮ้ได้แล้วเที่ยวบินโดโดปูนปูน
เก่งมาก
มาก
ปูปู
เย้
สำเร็จ ฉันแค่อยากทำให้การแสดงของเราน่าทึ่งขึ้น
โดโด การแสดงครั้งนี้ยังไม่จบนะ เรายังทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ และทำให้การแสดงสุดยอดกว่าเดิมเพื่อคนดูได้
ใช่ ถูกต้อง และฉันด้วย เมื่อเราร่วมมือกัน เราก็คือทีมบินซันชายไงล่ะ
อ๋อ
โดโด การทำงานเป็นทีมนั้นสำคัญมาก ถ้าตอนนี้เราไม่ทำงานเป็นทีม คงเป็นการยากที่ฉันจะจับเที่ยวบินโดโดได้
ปูปู ฉันจะจำเอาไว้
เอาละฉันจะซ่อมเที่ยวบินโดโดให้หลังจากทำความสะอาดพื้นที่แล้วก็กลับมาเปิดการแสดงได้ปูนปูน
พวกเราเป็นทีมบินซันชายที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย
สุดยอดเลย สุดยอดเครื่องสกัดยิงได้
เย้ใช้ได้ผล
ว้าวทำไมโรงเรียนเละเทะแบบนี้ เฮ้ย ผู้หมวดปูปูมาถึงแล้วปูนปูน
ปูปูเจอรี่สูญเสียการควบคุมมันวิ่งไปทั่วโรงเรียนเราจับมันไม่ได้เลย
ไม่ต้องห่วงฉันจะติดตามมันและทำให้มันสงบลงเองนะ เครื่องวิเคราะห์แสนฉลาดเริ่มทำงาน มีรอยยางของเจอรี่บนพื้นไปตามรอยเพื่อหาเจอรี่ให้พบกันปูนปูน
ดูเหมือนเจอรี่อยู่ในโรงอาหารต้องมีอาหารอร่อยๆเยอะแยะแน่เลย
มันอยู่ในครัวแน่
เจอรี่การเล่นซ่อนหาจบลงแล้ว เจอรี่ออกมาแล้ว เจอรี่หนีไม่พ้นแล้ว
บ๊อบบี้คาย
โอ้ย ให้ผมจับมันนะ เค้กนี่นาเค้กนี่นา โอ้ย ไม่นะเจอรี่
ผ่านฉันให้ได้ก่อนปูนปูน โอ้ทำไมฉันมองไม่เห็นเลย จับได้แล้ว
โอ้ย ฉันเองปูปู
ฮะโดโดเองเหรอขอโทษทีนะ
เจอรี่หนีไปแล้วอะ อ๋อ ไม่นะเจอรี่วิ่งไปที่ถนนแล้ว
ต้องหยุดเจอรี่ไม่งั้นมันจะตกอยู่ในอันตราย
ดูฉันนะสุดยอดเครื่องสกัดปล่อยตัว ดูเหมือนไฟสีแดงของเจอรี่จะกระพริบ
เป็นแบบนี้เมื่อพลังงานใกล้หมดนะ
งั้นเยี่ยมเลยเราก็แค่รอจนกว่าพลังงานของเจอรี่จะหมดนะ
แต่ว่าเจอรี่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ เจอรี่จะชาร์จตัวเองได้ถ้ามีแสงอาทิตย์
เราควรทำยังไงดี
ฉันมีทางออกแล้วปูนปูน หนีไม่รอดแน่
ปูปูเล็งไปที่เป้าหมายเดี๋ยวนี้
สุดยอดเครื่องสกัดยิงได้
ไม่นะพลาดเป้าอีกแล้วเหรอ
ครั้งนี้ไม่พลาดแน่
เย้ใช้ได้ผล
หนีไม่รอดแล้ว
นี่
ก็ทางตัน
นี่ก็ทางตัน ตราบใดที่เจอรี่อยู่ในร่มเดี๋ยวพลังของมันก็จะหมดไปเอง ทนไม่ไหวแล้ว จักรจี้หยุดนะทนไม่ไหวแล้ว
สัตว์ทุกตัวหลุดออกมาแล้ว
ผู้หมวดปูปูออกมาช่วยแล้ว
ฮะผู้หมวดปูปูช่วยด้วย
ปูปูช่วยจับบรรดาสัตว์ให้พวกเราด้วยนะ
ใจเย็นๆนะทุกคนปล่อยเป็นหน้าที่ผมเองเรื่องจับสัตว์ AI ปูนปูน เฮ้เฮ้นี่หยุดนะ ล็อกตำแหน่งเป้าหมาย จับเจ้าได้แล้วเจ้ากระต่ายฉันมาแล้ว เจ้าปาด เจ้าเป็ด
ว้าวปูเยี่ยมไปเลยแป๊บเดียวนายก็จับสัตว์ได้ตั้งหลายตัว
เฮ้ตอนนี้ก็เหลือแค่นกแก้วเท่านั้น ว้าวเจ้านกแก้วน้อยอย่าซ่อนตัวออกมาเร็ว ฮ่าฮ่าหยุดนะหยุดนะ จักรจี้จังเลยฮ่าจักรจี้จักรจี้นะทนไม่ไหวแล้วนะหยุดนะหยุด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 นะ ทนไม่ไหวแล้ว จักรจี้หยุดนะทนไม่ไหวแล้ว
สัตว์ทุกตัวหลุดออกมาแล้ว หยุดนะ อย่าวิ่งนะ
เจ้ากระต่าย
อย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ
ปูเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอบใจที่เป็นห่วงนะ ฉันไม่เป็นไร แค่เผลอปล่อยสัตว์ทั้งหมดออกมาเท่านั้นเองอะฮ่า
ตอนนี้บรรดาสัตว์ต่างก็กลัวว่าจะถูกจับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราจะต้องพยายามช่วยกันต้อนพวกมันกลับมาให้ได้นะหลาน
คุณปู่ครับ คิดอะไรออกบ้างไหมครับ
โอ้ใช่แล้ว ตอนนี้เป็นเวลาอาหารเที่ยงของพวกมัน ปู่เดาว่าพวกมันต้องหิวแน่ๆเลยล่ะ เราสามารถล่อให้พวกมันกลับมาได้ด้วยอาหารที่พวกมันชอบยังไงล่ะ
เป็นความคิดที่ดีเลย เยี่ยมมาก เรามาลงมือกันเลย
ได้เลยปูปู
ดีซี่ แครี่ล่อให้กระต่ายกลับบ้านของพวกมันด้วยแครอท โดโดวางอาหารบนพื้น ป่าจะตามอาหารกลับไปที่กล่องของมัน แม่เป็ดและลูกเป็ดจะตามบ๊อบบี้และแพนดี้ไปที่รังเอง เมื่อพวกมันได้เห็นผักที่พวกมันชอบ ส่วนนกแก้วมันก็จะบินกลับเข้ากรงเหมือนกัน เมื่อมันได้กลิ่นอาหาร
หอยทากวิ่งหนีไม่ได้ เยี่ยมเลย ตอนนี้เราทำให้สัตว์ทุกตัวกลับเข้าบ้านได้หมดแล้ว
ทุกคนร่วมมือกันในการทำงานอย่างดีมากเลย
ไม่นะฉันยังไม่เจอกิ้งก่าฉันเลยอะ
กิ้งก่าเหรอ
ปูปู กิ้งก่านะสุดยอดเลย จับมันได้ยากจริงๆเลยนะ
นี่สำหรับฉันไม่มีปัญหา เครื่องตรวจจับอินฟราเรดทำงานปูนปูน มันอยู่ตรงนี้ไหมนะ ตรงนี้ หรือว่าตรงนี้กันนะ ไม่พบร่องรอยของกิ้งก่าเลยอะ
ปู่คิดว่ากิ้งก่าคงปรับอุณหภูมิร่างกายให้เท่ากับสิ่งแวดล้อมเพื่อไม่ให้เราหามันเจอนะ
จริงด้วยสินะ แล้วทีนี้ผมจะใช้อะไรล่อมันได้บ้างล่ะครับเนี่ย
อ๋อ ปูปูกิ้งก่าชอบดนตรีนะ มันไม่แค่เต้นได้แต่เปลี่ยนสีได้ด้วย
ถ้าเป็นแบบนั้นเราก็เห็นมันได้สินะ เฮ้ยฉันเจอกิ้งก่าแล้ว
ดีเลยฉันจับเจ้ากิ้งก่าได้แล้วด้วยล่ะ
ฮ่าฮ่า ล็อกเป้าหมายตะข่ายกับดักหลายทางยิงได้
เยี่ยมมาก
ปูปูพิทักษ์ฟาร์มไปกัน
ไปกัน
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 นี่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  เมื่อไหร่มันจะจบนะ ฮะ
ผู้หมวดปูปูมาถึงแล้วปูนปูน
ผู้หมวดปูปูมาแล้ว
ผู้หมวดปูปูคิดวิธีกำจัดนกกระจอกน่ารำคาญพวกนี้ที
ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันปูนปูน เครื่องวิเคราะห์แสนฉลาดทำงาน ล็อกเป้าหมายตะข่ายกับดักหลายทางยิงได้
เยี่ยมมาก
ปูปูถ้าเธอมาไม่ทันเวลาเนี่ยฟาร์มคงถูกทำลายไปแล้วล่ะนะ
ฮะนั่นมันอะไรนะ
อะไรนะไม่มีวันจบแน่เลย
อย่ากลัวพวกเราจะปกป้องฟาร์มเอง
พูดได้ดีโดโดมาช่วยกันปกป้องฟาร์มนี้กันปูนปูน
ได้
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 ฮะ
มีวิธีที่จะกำจัดนกกระจอกพวกนี้ได้ไหมนะ
ตราบใดที่เปเป้พิทักษ์ฟาร์มนกกระจอกก็ไม่กล้าขโมยอาหาร
คิดออกแล้วเฮ้เฮ้เฮ้ปูปูเราจะกำจัดนกกระจอกได้ถ้าพบเปเป้
เปเป้งั้นเหรอ
ใช่เปเป้เป็นผู้พิทักษ์ฟาร์มเขาไล่นกกระจอกทั้งหมดออกไปได้
เข้าใจแล้วง่ายนิดเดียวดูนี่นะเครื่องวิเคราะห์แสนฉลาดทำงาน เจอแล้ว
ปูปูไปทำให้พวกนกกระจอกประหลาดใจกันเถอะ
ไปเลย
ไปเลย ได้ปล่อยเป็นหน้าที่ฉันปูนปูน ฮะเปเป้ฉันมาแล้ว ฮะระวังหน่อยเจ้าลูกเป็ด เฉียดฉิวสุดยอดผู้ช่วยของปูปู เปเป้ช่วยพิทักษ์ฟาร์มนี้ด้วยนะ
ปูปูทำสำเร็จ เย้ พวกเราชนะแล้ว ขอบใจนะเปเป้ผู้พิทักษ์
ในที่สุดฉันก็เก็บกวาดเสร็จ
เด็กๆทุกคนวันนี้พวกเธอกล้าหาญมากเลยปูนปูน
<laughs> แต่ว่าความดีส่วนใหญ่ต้องยกให้คนคนนี้
<laughs> นอกจากเปเป้เด็กๆก็เป็นผู้พิทักษ์ฟาร์มเหมือนกัน